ใส่สามอันก็พอแล้วใส่หยังบ่
สวัสดีทุกคน
สวัสดี
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีวันมานั่งไปก่อน
วันนี้วันเกิด
สบายดีป่ะ
ไอ้อ้วนเอาไอ้อ้วน
ลุ ง เจ้ากระบังในถึงเฮา
นิสัยนั่นน่ะนี่อุทัย
ชื่อ ไทย
นี่เขียนว่าอุทัยเฮ้ย
กาไฟค่ะกาไฟ
กาแฟ
ช็อกโกแลต
มึงเอามายังนั่นนี่นะดำ
แล้วเอามาเพิ่นแล้วเอามา
แล้วมึงสิเหตุยังบัดนี้
จะได้จัดการ
โอ้
นั่งนี่นั่งนี่
ใครเหรอใครใคร
แม่เฮาอยากกินน้ำแป๊บซี่ไปเอา
อุ้ยอย่าพาเฝ้าเค้กก่อนนี่ ป้าใช้
เอามาเซมเดิน
ซัมเมอร์ของเราขอบคุณเงิน500จากคุณพี่เด้อเมื่อกี้นะ
จะพี่ยังดอกคันเห็น
จากเราสื่อหยัง
พี่
เจอกันในงาน
เห็น2 ปียังไม่รู้จักจักพี่ยังบริจาค
เขาให้เงินมา500ให้ซื้อกิน
ปีที่แล้ว
ยังไม่ได้
กินในงานค่ะ
500ก็พอพอนี่ซ้ำนี่
อันนี้แล้ว
นี่ไง
อ้าวมานะแม่จูดแล้วอะไร
รถบ่ได้อยากไปขี่แห้ง
Day to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเด้อจะอยากได้หยังอยากอธิษฐาน
เอายามา
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานอยากได้นั่นนั่นนี่ก็
ต้องโยกเท่านี้ค่ะ
ให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
โอ้
ยเต็มบ่เบิดนะ
อายุจะขวบ
อะไรหก
60
แม่ยังสุบาทนี่หืม
6 ปี
ขอบคุณแล้ว
แนวตัดมา
ขอบคุณลุงนี้กับขอบคุณลุงบอยเร็ว
พี่ตะลินมีตะลินฟองชมพู
ขอบคุณจ้าขอบใจหลายๆเด้อ
อยากกินน้ำแป๊บซี่ก่อน
ซื้อเค้กมาให้หลาน
เอ๊ะมันละลาย
แก้วน้ำไปล้างน้ำเปล่าก่อน
เอามันถือความร้อน
เร็ว
อันช็อกโกแลตมันถือความร้อนมันก็ละลายแล้วผมก็ใส่ตู้เย็นไว้
ให้อยู่กินเนาะ
เอาไป
มาตา
มาตะขึ้น
เอาไป
แกะ
ล้างน้ำเปล่าก่อน
ได้ตัวนี้คอยอยากได้อันนี้
เอามีดนะใส่มีดนะ
ลงทางมา
ตัดไม่ใส่
นั่งลงนั่งลง
กับจาน
จานก็ได้เป็น
อ่ะล้อมวงอ้วนย้ำออก
แน่ค่ะ
อ้วนย้ำออก
ยังบ่พอดอกอันนี้นะ
ถอยไป
2 4 5อันนี้
ที่จริงวันเกิดวันที่28ผมหากินมื้อนี้ก่อน สิบ่มีเวลามา
อ่ะ
แม่ยังลูก
สิบ่มีเวลามา
อยากกินเค้กดู จะได้แม่ตัดให้ลูกหล่ะ
นี่อ้วน ช็อกโกแลตนะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเป็นดิ่งๆเลย
สำพอมันจั่งแพง
นี่ ในช็อกโกแลตเนี่ย 120,000
เอาช็อกโกแลต
120,000
แต่ก่อน
แล้วเอาช็อกโกแลตตั้ง
บ่หาตัวนั้นเบิด
อันนี้ก็นี่ช็อกโกแลตนี่ซบคาร์นี่ เอ้า
กินเค้กเด้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินเค้กเด้อ
มากินเค้กหลานชายเด้อ
เอามา มา มาจานนะ
จานนี้ลาย
มีลายใบนี่ เดี๋ยวจะไป
จัดมาดาม นี่ไง เงิน 500 บาทก็ไปลงจากตรงนี้เลย อันนี้นะแก๊สละ 600 ไอ้ 20 บาท
เอามา
อุ้ย หาแนวมาใส่นะก็เปื่อยไปเลยนี่นะ
ใส่ดำ
นั่งนี่มีแต่วันเกิด
อันนี้กูไม่เอานะ
ยังไม่หา
เอาถอยออกไปอีกเว้ย ถอยออกไปให้เขาไปกินเอง
เกิดอยากกิน
แม่นกูสิอยากได้เค้กนี่
ไอ้แล้วเนี่ย
มึงสิกินซะบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้
บ่ เขาบ่ได้ง่าย
บ่
แม่เขาปาดเลยแม่เอ้ย
เอาออกไป
เอาย่ำเอานี่ไปปาดข้างนอก
มาปาดทางนี้เลย
พี่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้
นั่นนี่
โอ้ย กูนึกว่ามึงขายเป็น
ดอนตัว
นายใส่อีตาลอนไปใส่อะไรบ่
เอา
ช็อกโกแลตเยีย
อย่าตีแฮง มันอันนั้นแล้วมันกลัว
มันเหยื่อย
มันเหยื่อยลง
เก็บเอาลูก
เอามีดมาให้แม่เลย
แม่ยังบัดนี้สิหนึ่งยังบัดนี้
เดี๋ยวบาดกัน
เอาไปกินในการ
มิติใหม่ของการเก็บน้ำแข็ง อาจารย์มาดูแม่ เจิดมาดูจานนะ
จานบ่ได้กินได้นี่จานนะ
เอาไปกินนะใส่อาจารย์กินนะ
บ่ต้องตักหลายดอก นี่ๆๆ คนมีคนกิน ตักให้แต่เด็กเด็ก
เอาไปให้พ่อใหญ่ในนี้
แต่ตามให้
แม่
กินน้ำกันอยู่ไม่แห้ง
เออ อันนั้นเมื่อก่อน
อร่อย
ติดเตาเฮาบัดนี้ใส่เลยเอาเตาเฮามา
สิเมืออะไรได้ เขาสิเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ด งวกหน้างวกหลังอยู่
เบิดแสงแบบ
เน่ามันยังอัน
มันเห็นบ่มันโต
คือว่าอยู่เนี่ย ค่ำสิค่ำแล้วปึ๊บโลด ใครมามอดไฟ
อ้วน ถอยออกมาดูอ้วน ถอยออกมา นั่งเหี่ยวพอไป ข้างล่างไป ถอยออกมา
ไปแม่ลูกไปกินเค้ก
เออ ถอยออก
จุ๊บ
เจ้าอยากเลย ยายทำไมอยากกินเค้ก
อีแม่เอาไปนี่ แก้วอีแม่ เอาใส่ดำของกูนะ กูเห็นกับคอแห้งนี่
ในบ้าน
แซ่บกันได้
นี่กูบ่มีอ่ะ
พ่อใหญ่นี่เด้นี่นี่เด้นี่เมียตาลอนนี่
เจ้ากินอยู่ดิอ่ะ
นี่
ยินดียินดี
นาน <laughs> อีเอื้อกราบคุณปู่เร็วๆแน่ <laughs> กราบคุณปู่เดี๋ยวนี้ อ๋อ
อาจารย์น่ะไม่เห็นเอ่ยไหม
ใครสิเอา ใส่ฮะแล้วไปกินอาหารแล้ว
ไม่กินหรอก
เอาคือบอกกิน คือบอกกินอันนี้เป็นไพ่คือบอกกินช็อกโกแลตนะ
อันในสายป่านแม่พ่อใหญ่แน่
กินใครไปกินอะไรก็เอาไว้
กินข้าว
ร้อยเอามาเนี่ย
สิกินข้าวบ่
จาน100ไม้พ่อใหญ่
พ่อเนี่ยลูกเบี้ย
กับข้าวที่สาวลงมาแล้ว
ก็เอามาตักเป็นกับแกงเป็นพยักไปกินอยากเอาไปกินข้าว
เออเอามานั่นแหละ อยู่ในสาย
จานมา
น้องดาวเอา
ให้อยู่ไซไป
น้องนี
มันมีต่อสองงานลูก
น้องนีจัดข้าวมาให้พี่กินที
เข่าแล้วเราไปเอาเข่าไป
นานมีข่าวอยู่ มันชื่อมาเรียบร้อย
ฮาน
เออ มันหัวลำบากแห้ง
เอาสีดำไปก่อน
มันหัวลำบากแห้งคือสิบ่มีข่าวมันกินมันเลยซื้อหั่นกับข่าวมันก็ซื้อมาแล้ว
เอาไปของกินน่ะมีเขาย่างมาสู้เขาก็เอาเขาไปย่าง
ดาวไฟไปอ่ะ
เอาไป
บ่ลาบหมูหั่นซองทงเอาไปใส่จานมาเลย
น้ำหิวข้าวเข้าใจไหมไปใส่จานมากินก่อน
อันนี้จ้าเด้อตัวนี้
พี่น้องตอนนั้นอยู่งานมาหอดที่เด้อค่ะแม่มาบัตรเดียว
ลูกชอด
ให้โจปึ๊บ
รวดเดียวสองงาน
งานมันเกิดค่ะเสร็จไปเรียบร้อยคือป้าจะไม่ซื้อ
อืม
พอได้ที่ก็กลับไปหมองเก่าอีก แม่ไปกลับไปอยู่บ่แม่
ผู้ชายส่วนอยู่เด้อ
กลับไปอยู่พุ่นอีกวะ
อันเจอกันนะเวทีเด้อเจอกันในเวทีไปกินเบียร์เด้อ
มันคืออยู่บ้านด้านนี่กราฟแท้
ไปกินเบียร์แล้วไปกินย่าง
ลูกบอกกราฟไหมเอ้ย
แต่กับเขานั่น
แม่นั่นคือบ้านด้านนี่ลูกกราฟแท้
มันอะไรไก่เห็นนะ
อันนี้
ของบ้านด่านมันบริการ
คือยังนี่คุ้มกับคุ้ม
ดามดามดามมึงไปจัดการกับข่าวกับปานเดในโต๊ะนะ
เอาไป
เออ
เล็กมันไปหลัก
อ้วนถอยออกมากันยังวะถอยหลังออกมา
โอ้กินไปแต่
ถอยหลัง
สิกินเชชวนกันได้มั้ยนี่นะ
เอารถจ้างหรือเอา
ไปไว้เลย
อ๋อ
รถจ้างก็ได้
สิเฮาสิได้กินเซซวนครั้งแรกกับมือนี่แหล้ว กินยำจีนไปผ่านไปแล้วเพราะว่าจะแม่นซ่ามึงประหยัดแป้งนัวค่ะแม่ค้าเนี่ย
ลาบหมู
ลาบหมู
เข่าด้วยจ้ะไม่ใช่จากเข่าเขาหรอ
ไปไอ้บ้านเอาเข่ามาเด้อ
เฮ้ยสรุปแล้วมึงบ่ได้ซื้อมาเขานะ
แม่เข่าบริสุทธิ์
มันมีแต่ข้าวเจ้านะ
เอากระว่ามึงสิกินข้าวเจ้า
เอาไปเอาเข่าก่อนไป
เอาบริสุทธิ์ผักอะไร
อืม กินเลย ปลาบวงเข้าละบวง
มากินเป๊ปซี่
เห็นเสือแต่ละวันซื้อ
มันกินในนั่นบ่
บ่มีเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เป็นตัวงามนึกว่า
นี่มากิน
กูน่ะเข้าใจว่ามึงซื้อข้าวเจ้ามา กูละคิงเจ้าของบ้านเต็มที่
เอ้ยบ่มีเขาคือเก่า
อืม
อะไร อัน
กับแกล้ม
เป็นได้ข้าวปูแซ่บอยู่
ครับ
อะไรก็
แล้วเขามานั่งสิ มาเสียมาสิ
อะไรนะ ได้ ได้ ได้
โอ้ย ขนาดมันกัน
ได้แล้วพ่อ
นี่มานั่งใกล้ป้า
นี่เขามานั่งใกล้แม่ใหญ่นะ
เออ
แม่ยังมาแม่
ก็ได้
เจ้าคอน
เขามานั่งก็ได้มา เขามากินนำกัน มากินอยู่นอก
เขาสั่งมึงนั่งสิปะพ่อ
อันดำ
เขามากินนำกันมันจังคือ
มึงหัว
เห็นไหม
ต้มนะ
ข้าวไหม
มีแต่
เห็นไหม จอกมันหัวเปลี่ยน
อีต้มกะยามันสิเป็นหยังเด้
ไม่ดำมันหัว
อีต้มมันก็บ่เป็นหยัง
จอกจกจก
หัวอะไรนี่
เออ
โอ้ย เจาะมวยหัวแล้วกินด้วยหัวเลย
กินไหมล่ะ
ส่งจิแตกโดก
เอ้า
นี่นะสิย่าง โอ้ ย่างเอ็นนี่มันบ่แล้ว มันบ่นี่แล้วเฮาสิ
บ่อยากกินเสฉวนนะ
เสฉวนก็จะบ่ยังอยู่เฮือนน่ะปื้อพู้น
ที่ลงไปเอาหม้อนะก็ได้ว่าลงไปเอาหม้อแกงซะดอก
บ่แล้วหม้อ
หม้อจุ่ม
เอาเดียวอดเอา
เดี๋ยวสิดังไฟให้เด้อ
อันตัวนี้
มันสิบ่มืดบ่อยู่ในนี้นะ
มืดก็แล้วหาไฟมาใส่
โอเคพี่น้อง เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บภาพไว้ส่ำนี้ก่อน
เอื้อยเขาได้คือว่ามีไฟเลย
อยู่เซ่อยู่เซ่
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ติดตาม ขอบคุณหลาย
ๆ ไม้นะผ้า
มื้อเดียวสองงานโพดโพดีลอ
เอื้อยกับบ่ซื้อดอกไฟตัวนี้ซ้ายแน่
อลังการ
เออ มันสิเฮ็ด มันบ่ได้เฮ็ด